ตึกนี้เราเหมาทั้งตึกครับ เพื่อให้พี่น้องได้พักมาครับ มาชมรีวิวโรงแรมภาคสนามก่อนเข้าพิธีฮัจญ์กันครับ
นี่คือโรงแรมภาคสนามก่อนเข้าสู่ภารกิจฮัจย์ปี หกแปด ของบริษัทดาน่ากรุ๊ปครับ โรงแรมแห่งนี้เราจะพักชั่วคราวก่อนเข้าสู่ภารกิจฮัจย์เท่านั้นครับ ที่นี่คือสถานที่สำหรับเตรียมความพร้อมทางด้านร่างกาย จิตใจและความรู้ เพื่อให้พี่น้องฮุจญาจได้เข้าใจภารกิจฮัจย์อย่างลึกซึ้งครับ โรงแรมแห่งนี้มีชื่อว่าอัสซาอีเหตุผลที่เราเลือกโรงแรมแห่งนี้เป็นโรงแรมภาคสนาม เพราะที่นี่ครบเครื่องเรื่องความสะดวก มีลิฟต์หลายตัวเดินขึ้นเดินลงได้ง่าย ห้องพักสะอาดแอร์เย็นน้ำไหลแรง เหมาะกับทุกคนครับ เรามาชมห้องพักกันครับ นี่คือห้องพักสำหรับ สี่ ท่านครับ ห้องสะอาดเรียบร้อย มีตู้เสื้อผ้า มีตู้เย็น ห้องน้ำส่วนตัว พร้อมทำน้ำอุ่น กาน้ำร้อน ทุกชั้นมีบริการน้ำดื่มฟรีครับ ชั้นล็อบบี้ สถานที่ละหมาด เราจะมีห้องน้ำเพิ่มให้ด้วยนะครับ เพื่อความสะดวกความสบายมากยิ่งขึ้นครับ วิวดาดฟ้านี้สวยมากๆ จิบกาแฟยามเช้า ชมวิวก่อนนอน โคตรดีครับ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าความสะดวกคือความพร้อมทางจิตใจครับ โรงแรมแห่งนี้จัดพื้นที่อบรมสอนความรู้เกี่ยวกับฮัจญ์มีการเรียนการสอนทุกวัน เพื่อให้ทุกคนเข้าใจขั้นตอนต่างๆ อย่างมั่นใจ และเราจะจัดกิจกรรมเพิ่มความสนิทสนมให้พี่น้องมากยิ่งขึ้นครับ ห้องเรียนกว้างขวางรองรับผู้ร่วมคณะได้จำนวนมาก บรรยากาศเป็นกันเอง มีอาจารย์ผู้รู้คอยให้คำแนะนำ ในส่วนของอาหาร โรงแรมแห่งนี้มีห้องอาหารแยกเป็นโซน รับประทานอาหารพร้อมกันทุกมื้อ อาหารสะอาดอร่อย มีพี่น้องนั่งกินด้วยกัน เปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกัน สร้างความผูกพันก่อนร่วมเดินทางสู่ฮัจญ์ครับ หลังจากภารกิจฮัจญ์หกวันหกคืน เรายังคงอยู่ที่นี่อีก สองถึงสาม วันนะครับ เพื่อพี่น้องได้ซักผ้าหลังจากที่ลุยหนักมาครับ ได้เตรียมความพร้อมก่อนเข้าโรงแรม ห้า ดาวมักกะทาวเวอร์ ติดลานมัสยิดฮารอมครับ ที่นี่มีบริการเครื่องซักผ้า มีดาดฟ้าให้ตากผ้า สะดวกและเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆครับ โรงแรมภาคสนามนี้อาจไม่ใช่โรงแรมเดียวกันทุกปีนะครับ เพราะจำนวนผู้ร่วมคณะฮัจญ์ของเราเพิ่มทุกๆปี ฮัจญ์ปีที่แล้วปี หกเจ็ด เราใช้อีกหนึ่งโรงแรม ปีนี้ผู้ร่วมเดินทางของเราเยอะขึ้น สองร้อยหกสิบ กว่าท่าน เราจึงอัปเกรดโรงแรมใหญ่มากยิ่งขึ้นครับ อินชาอัลลอฮ์ปีหน้าถ้าเกิน สามร้อย ท่าน เราจะอัปเกรดโรงแรมให้ใหญ่ยิ่งขึ้น อ๋อ ลืมบอกโรงแรมแห่งนี้ ผู้ที่จะพักฮุจญาจจากบริษัทดาน่ากรุ๊ปเท่านั้นครับ เราได้ทำการเหมาทั้งตึกแล้วครับ ขออนุญาตรีวิวสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ หากสนใจหรือต้องการสอบถามเพิ่มเติม ยินดีให้ข้อมูลกับหัวใจจากผู้รับใช้ดูยูฟุรเราะห์มาน แขกของอัลลอฮ์ ฮัจญ์ที่มับรูรของท่านคือเป้าหมายของเราครับ